ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็รับอีกหนึ่งคัน TOYOTA vigo ครับผม มาด้วยอาการวิ่งไม่ออก ก็คือ คลัตช์หมด วันนี้ก็ยกเกียร์ลงเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ได้ถอดคลัตช์นะครับ เผลอแป๊บเดียวเกียร์ลงแล้วนะครับผม กับ vigo ครับ เกียร์อยู่ข้างนอกแล้ว เรามาดู เปิด ถอดลูกปืนเลยสัก ถอดลูกปืนเลย เบอร์เท่าไหร่สิบสองอ่ะ สองยิงออกเลย คลัตช์ขึ้นใหม่ๆไหม ของอะไรไอ้สิ้นเหรอ ทางนี้เลย ข้างล่างมันออกข้างบนมันออก ก็ขอคัดเขาไปก่อนนะขอคัดมันเลื่อนออกมา ไป หมดไหม หรือว่ายังเหลืออยู่นะแต่เหลือน้อย นี่ เพราะอะไร ไอสิ้น โอเคครับไฟวินเป็นรอยปะ เนี่ย คัดเอา ลูกปืนเปลี่ยน เปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์ โอเคแล้วนี่ก็ลูกปืนกดกำลังถอด ไป รถคนเหตุงานในตึกกันนะ เหตุงานในตึกกูหมด แม่น มาอะไรใหม่มาแล้วครับผม อ่าของไอซิน แล้วก็ผ้า
เมียเราไปใส่เมียเราหรือมัน
หวี
ได้มาบ่เมีย
นี่หวีแล้วก็ลูกปืน
ฮะ
ครับ
เมียเราได้มาบ่
ผู้ใด
เนี่ยไงไง
มาไม่มามา ลูกปืนใส่ไปแล้วนะ นะลูกปืนใหม่ใส่เข้าไปแล้ว อ่ะรอใส่ผ้าคลัตช์ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับเร็วมากครับ ตาเลย เนี่ย เบอร์สิบสี่พ่อยิ่งกับก้าง เอาไปลองวิ่งครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กับงานเปลี่ยนชุดคลัตช์ เนี่ยครับผมอะไรเก่าครับผม ก็เดี๋ยวออกไปลองวิ่งให้ ครับผม โอเคครับผมก็เสร็จ แล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม เอ่อ